กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า สโลแกนของเรากวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะทุเรียนทอดมี ไปขออีกสัก5บ้าน10บ้านนะคะ ถ้าไม่วีนไม่ใช่แพรรี่ถูกต้องค่ะ ถุงทอง เสียงกระดิ่งใครวะถุงทอง ถุงทองอยู่ไหนถุงทองนอนอยู่ไหนวะ ถุงทอง ใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะขึ้นฮอต10แล้วค่ะสวัสดี380ท่านตอนนี้ขึ้นฮอต10แล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นฮอต10แล้วนะคะใครใจดีกดเลย ใครใจดีกดได้เลยจ้าใครใจดีกดได้เลยจ้าไป ไป ไป นี่ใครให้ทักมึงลงหลุมเลยถ้าทักนะทักลงหลุมเท่านั้น ไม่มีทักค่ะช่องนี้ต้องกดตะกร้าอย่างเดียว ไม่มีทักอันไหนทั้งนั้นนะคะใจดีกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะ ไปเลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะ ไปเลยค่ะ กวนมีทอดมีนะคะ ใจดีกดตะกร้าเลย ไปเลยคุณแม่ช่วยกัน วางใจยังไงกับคนที่พูดให้ร้ายเราไม่หยุดคะให้ร้ายก็แจ้งความมันไปสิจะไปอยู่ทำไมจะไปปล่อยให้เขาพูดว่าร้ายตัวเองทำไมล่ะ มันหมิ่นประมาทหรือเปล่าถ้าหมิ่นประมาทก็แจ้งความ ไปอยู่เฉยๆทำไมล่ะ มันหมิ่นประมาทหรือเปล่าล่ะเรื่องที่มันพูดว่าร้ายนั่นน่ะ มีหลักฐานไหมเก็บหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความมันจะได้หยุดพูด แค่นั้นเลยจะไปรออะไรอยู่ล่ะ จะไปรออะไรอยู่ล่ะ กวนมีทอดมีนะคะปลายสี่บ้านสี่บ้าน ไม่ต้องไปวางใจ ไม่ต้องไปวางใจค่ะ ไปมัวแต่วางใจอยู่ทำไม ไม่ต้องวางใจอะไรทั้งนั้น <laughs> กดตะกร้า ซื้อแล้วค่ะทุเรียนทอดขอบพระคุณจ้า สงสัยดูอาจารย์เบียร์เยอะไป เจ๊อย่าเพ้อเจ้ออย่าเพ้อเจ้ออะไรดีใจเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่าเพ้อเจ้อ มันไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกขนาดนั้นค่ะอย่าเพ้อเจ้อเดี๋ยวโดนเอาลงหลุม อย่าเพ้อเจ้ออย่าเพ้อเจ้อดูเรื่องดูประเด็นที่เขาคุยกันด้วย สนใจกดตะกร้านะคะ สนใจกดตะกร้านะคะไปเลย ไป สักหนึ่งบ้านสักหนึ่งบ้านไป381คน381คนนะคะ ได้ไหมดูที่น้ำใจอ่ะมีไหม น้ำใจอ่ะมีไหมสักคนละบ้าน300คนเนี่ยขอแค่3บ้านแค่นั้นแหละเอา แค่นั้นพอ ไป ไปแม่ถือว่าช่วยกัน โอ้8บ้านแล้วขอบคุณค่ะอีก2บ้านค่ะไป สั่งซื้อแล้ว2ห่อกินเยอะไขมันจะขึ้นไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นหรอกค่ะไม่ขึ้นหรอก อาจารย์เบียร์บอกขายของสู้คุณแพรรี่ไม่ได้ <laughs> อ้าว ดิฉันเป็นแม่ค้าโดยตรงดิฉันเป็นกระเทยดิฉันก็แวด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 ได้มากกว่าอาจารย์ไง ดิฉันขายทุกอันนี้นะดิฉันขายทุก ไปทุกคน กวนมีทอดมี <laughs> กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าค่ะ ใจดีกดตะกร้านะคะ ใจดีกดตะกร้านะคะมาเลย อาจารย์บอกคุณแพรรี่เขาพูดนิดเดียวก็ขายได้แล้วอาจารย์นั่งพูดตั้งนานโอ้ยไม่จริงดิฉันก็ขายนานเหมือนกันพี่ ขายนานเป็นเหมือนกันหมดเนี่ยถ้าเป็นช่วงประมาณแบบเนี้ยประมาณแบบปลายเดือนแต่ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเงินยังไม่ออก มันก็อืดเหมือนกันก็อืดเหมือนกันค่ะมันก็อืดเหมือนกัน ไปทุกคน สวัสดีค่ะชลบุรีวันเดียวก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย ชลบุรีส่งไม่เกิน2 วันน่ะถึงแน่นอน โรยนิดนึงค่ะ ไม่เยอะค่ะ <laughs> ไปทุกคนกวนมีทอดมี <laughs> ทุกคนใครทำ ทุกคนกวนมีทอดมี กดตะกร้าเลย กวนมีทอดมีค่ะ ไป กดตะกร้าเลยค่ะ300ท่านเร็ว300ท่าน300ท่านมาเร็ว300ท่านมาหน่อยทุกคนเร็ว ไป ทุเรียนกวนมีแบบแพ็คเล็กนะคะ250 บาทกับ450มีแบบ4ชิ้นกับ8ชิ้นจะเป็นทุเรียนที่ทำแบบอันนี้เลยแม่เลิศมากทุเรียนกวนเราอะ ไปขึ้นฮอต17แล้วนะ ขึ้นฮอต17แล้วนะกดตะกร้าได้เลย ขึ้นฮอต17แล้วนะกดตะกร้าได้เลยเร็ว ทุกคนกดตะกร้าเลย ไปขอบคุณอุ้ยขอบคุณคุณเจนนี่นะคะขอบคุณค่ะ ไปทุกคน ไป สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี352ท่าน สองบ้านค่ะสองบ้านได้ไหมสองบ้านได้ไหม ว่างตอนไหนทักหาด้วยนะแม่จ้อจ็อกกี้นะคะ แม่จ้อจ็อกกี้ล่าสุด <laughs> เดี๋ยวฉันเห็นคลิปแม่จ้อล่าสุด โอ้ย แม่จ้อนี่เลิศนะแกเลิศนะยอมแกจริงๆนะ ยอมแกใครเห็นคลิปแค่ทุกคนไปดูคลิปเจ๊จ้อล่าสุดนะ <laughs> ที่แกถ่ายกับเด็กอะ ที่แกถ่ายกับเด็กอะ ทุกคน คนดูเยอะด้วย <laughs> คนดูเยอะมาก คนดูเยอะมาก ทุกคนกดตะกร้าค่ะอีกสองบ้านแล้ว อีกสองบ้านจ้ะอีกสองบ้าน สองบ้านใจดีกดตะกร้าเลยสองบ้าน สองบ้านนะคะ สองบ้านนะคะ ไปทุกคนเร็วกวนมีทอดมี ใจดีกดตะกร้าเลยไป ไป กวนมีทอดมี ปเรียนเก้ากุมารย้อนสอนคืออะไรคะอะไรคือกุมารย้อนสอน อะไรคือกุมารย้อนสอน อะไรคือกุมารย้อนสอน พิมพ์ให้มันอ่านให้มันรู้เรื่องอย่าเพ้อเจ้อ ปกรณ์ศรี ปกรณ์ศรีนางแกล้งดิฉัน ปกรณ์ศรีนางแกล้งดิฉัน ทุกคนกวนมีทอดมี กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะ